TEACHER LIKE สาระ episode ที่ 2 นะครับ คุณครูท่านใดที่ได้สอนออนไลน์ หรือแม้แต่สอนในชั้นเรียนก็ดีนะครับ แล้วอยากหากิจกรรมละลายพฤติกรรมสนุกๆ ห้ามพลาดคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ TEACHER LIKE สาระ with Teachdent Share นะครับ ตอนที่ 2 หรือว่า episode ที่ 2 นั่นเองนะครับ episode ที่ 1 เนี่ยต้องบอกว่าผิดคาดแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่ หลายๆท่านให้ความสนใจนะครับ พูดง่ายๆว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีเกินที่คาดเอาไว้นะครับผม เพราะฉะนั้น episode นี้ก็จะมา นำเสนอนะครับสาระความรู้เทคนิคดีๆ ให้ทุกท่านได้รู้จักกันอีกนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า episode นี้จะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับ โอเคครับ อย่างที่เกริ่นนำไปแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปเรียนรู้นะครับ เทคนิควิธีการดีๆ ที่ใช้สำหรับการละลายพฤติกรรม ซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Ice Breaking นะครับ ซึ่งจะเน้นหนักไปสำหรับการเรียนการสอนที่เป็นประสานเวลา หรือว่า synchronous นะครับ หรือจะเรียกง่ายๆ ก็คือการเรียนการสอนที่ครูและนักเรียนอยู่คนละที่กันนะครับ จะเรียกว่าสอนออนไลน์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเรียก มันมีชื่อเรียกเยอะมากครับ เป็น 2 กิจกรรมที่จะช่วยละลายพฤติกรรมนะครับทำให้นักเรียนเนี่ยนะครับ รู้สึกอยากเรียนรู้มากขึ้นนะครับ ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ มีความกล้าที่จะเข้ามาเรียนรู้กับคุณครูมากขึ้น มีการพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นนะครับผม ขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เกี่ยวคำว่า ice breaking นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ มักจะนิยมใช้เวลาที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับ ไปเข้าร่วมในการอบรมต่างๆนะครับ วิทยากรเนี่ยก็มักจะทำนะครับ กิจกรรมนี้ให้กับผู้เข้าร่วมอบรมที่อาจจะไม่เคยรู้จักกันเลยนะครับ อาจจะเป็นคนแปลกหน้าแล้วมาอยู่รวมกันเป็นหมู่นะครับทำกิจกรรมร่วมกัน เขาก็มักจะหากิจกรรมซึ่งมีมากมายนะครับ ถ้าเกิดลองไป search ดูเนี่ย ก็จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยทำให้นะครับ ผู้ที่เข้ามาร่วมกันนะครับ ร่วมทำกิจกรรมหรือว่านักเรียนเนี่ย เรียนรู้นะครับที่จะเปิดเผยแสดงออกถึงความเป็นตัวเองนะครับ ต่อคนแปลกหน้าทำให้มีความมั่นใจในการกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดในมุมของชั้นเรียนหรือว่าห้องเรียนเนี่ย ก็มักจะใช้ตอนเริ่มต้นคาบ หรือว่าปิดเทอมไปนานไม่ได้เจอกันนะครับ คุณครูกับนักเรียนมาเจอกัน กลับมาเจอกัน เพื่อนๆมาเจอกันเนี่ย กิจกรรมละลายพฤติกรรมเนี่ยควรจะเป็นกิจกรรมที่นำเข้ามาในชั้นเรียน หรือในคลาสออนไลน์เนี่ยเป็นลำดับแรกๆนะครับ อาจจะเป็นชั่วโมงแรกนะครับ สัปดาห์แรกที่ได้มีการเจอกัน ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กล้าพูดกล้าคุยมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับใครอยากรู้และอยากค้นเพิ่มเติมผมแนะนำให้ไปที่ Google นะครับแนะนำ keyword ที่เป็นภาษาไทยก่อนนะครับถ้าเกิดใครอยากไปเพิ่มเติมเดี๋ยวดู คำค้นหรือว่า keyword ที่เป็นภาษาอังกฤษตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งใครอยากไปลองหาเพิ่มเติมนะครับก็ลองไป ค้น Google ว่ากิจกรรม Ice Breaker หรือว่า Ice Breaking ก็ได้นะครับ คือนะครับก็จะเจอเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งสามารถกดเข้าไปค้นดูได้แต่อย่างที่บอกไปครับวันนี้เราจะเน้นกันไปที่กิจกรรมละลายพฤติกรรมที่ใช้คู่กับโปรแกรมที่ใช้ อบรมออนไลน์เรียนออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Zoom Meeting Google Meet Microsoft Teams Skype นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับว่าถ้าเกิดเราอยู่ต่างที่กันเนี่ย นะครับแล้วอยากจะละลายพฤติกรรมเนี่ยอยากให้นักเรียนมีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นเนี่ยเราจะใช้กิจกรรมอะไรกันบ้างวันนี้ผมคัดมาให้2กิจกรรมก่อนนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าจะมีอีก2กิจกรรมเนาะ โอเคครับกิจกรรมที่1นะครับผมแปลไทยเองซึ่งอาจจะเป็นคำแปลไทยอื่นก็ได้แต่ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยคือ one word or one image ซึ่งผมตั้งชื่อไทยเองว่ากิจกรรม1คำ1ภาพนะครับมาดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับ ช่วยอะไรได้บ้างและมีวิธีการอย่างไรแล้วถ้าเกิดเราจะผสมผสานใช้เครื่องมือออนไลน์เข้ามาช่วยด้วยเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนเนี่ยได้แบ่งปันข้อมูล แบ่งปันความคิดแบ่งปันความรู้สึกของตนเองอย่างสร้างสรรค์นะครับอย่างสร้างสรรค์นะครับมาดูวิธีการทำกิจกรรมกันนะครับหนึ่งเลยนะครับ คุณครูเนี่ย ให้นักเรียนคิด หรือว่าเลือกคำหนึ่งคำไว้ในใจไว้ในสมองนะครับหรืออาจจะเป็นภาพก็ได้ที่ใช้อธิบายชีวิตของตนเองได้ดีที่สุด อธิบายชีวิตอาจจะกว้างไปใช่ไหมครับอาจจะอธิบายความรู้สึกณตอนนี้ อธิบายอารมณ์ณตอนนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นคุณครูสอนออนไลน์แล้วแบบ 8:30 9:00 นนักเรียนเข้ามาเนี่ยคุณครูก็อาจจะบอกถ้าเกิดตอนนี้ครูให้ทุกคนลองคิดคำหนึ่งคำภาพหนึ่งภาพที่แทนอารมณ์ในตอนนี้นึกถึงคำอะไรหรือว่านึกถึงภาพอะไรนะครับ พร้อมกับอธิบายเหตุผลนะครับหลังจากคิดแล้วเนี่ยพร้อมกับอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกคำคำนี้ ทำไมถึงเลือกภาพภาพนี้นะครับซึ่งอาจจะค้นภาพจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเช่นนะครับเด็กชายกนะครับก็อาจจะ เลือกภาพ ไวรัสนะครับโควิด -19 เนี่ยว่าแล้วก็ให้เหตุผลว่าเพราะนะครับคุณครูครับผมว่าช่วงนี้เนี่ย ไวรัสมันกำลังระบาดทั่วโลกทำให้เกิดความวุ่นวายแล้วเพื่อนๆกับผมก็ต้องมาเรียนออนไลน์ซึ่งไม่อยากเรียนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เจอเพื่อนๆตัวเป็นๆด้วยนะครับ หรือนะครับเด็กหญิงขอก็อาจจะบอกว่า หนูนึกถึงภาพแมวค่ะคุณครูแมวบ้านหนูเนี่ยมันชอบนอนตอนกลางวัน แล้วตอนนี้เนี่ยหนูก็รู้สึกง่วงมากเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย เล่นเกมดูซีรีส์หนักไปหน่อยอะไรประมาณนี้ครับคุณครูก็บอกครูก็เหมือนกันอะไรนะครับมีการแบบเชื่อมโยงมีการคุยกันไปนะครับเพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ครูกับนักเรียนหรือว่าเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นนะครับผม หลังจากที่คิดแล้วนะครับก็ให้แต่ละคนเนี่ยแบ่งปันคำตอบ นะครับในช่องแชทหรือว่าไว้บอร์ดเสมือนจริงหรือว่าพูดตอบก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าคุณครูจะไปออกแบบว่าเฮ้ยลองพวกเธอนะคิดถึงคำอะไรลองแชทมาบอกครูหน่อยได้ไหมในตอนนี้นะในช่องแชทเลยนะครับแล้วครูก็อาจจะอ่าน ของทุกคนเพื่อนๆนักเรียนก็ได้เห็นของเพื่อนๆด้วยแล้วคุณครูก็อาจจะสุ่มเลือกนักเรียนสัก 2-3 คนในการที่ให้พูดตอบก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูเครื่องมือออนไลน์ที่จะทำให้กิจกรรมนี้มีความ น่าสนใจแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็จะเป็นพวกไวท์บอร์ดออนไลน์นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้จาก YouTube แต่ถ้าเกิดจะให้พูดจริงๆเนี่ยนะครับในช่อง YouTube ของ Teachdent Share เนี่ยมีทุกเครื่องมือที่ยกตัวอย่างมาเลยนะครับ จะว่า ยกตัวอย่างแล้วโฆษณาให้ทุกท่านมาดูช่อง Teachdent Share ไหมครับคำตอบสั้นๆคือ ครับนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับเครื่องมือนะครับที่ใช้ทำงานร่วมกันถ้าเกิดไม่สะดวกให้นักเรียนพิมพ์มาในช่องแชทก็อาจจะใช้เครื่องมืออย่าง Padlet Wenoit ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครนะครับมีนักเรียนไม่มากอย่าง40คนเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ความสามารถของ Poll Everywhere หรือว่า Mentimeter ได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามารถไปลองศึกษาวิธีการได้จาก YouTube ของ Teachdent Share นะครับซึ่งเวลาพิมพ์คำตอบมาเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นคำตอบของตัวเองเห็นคำตอบของเพื่อนๆอย่าง real time ด้วยแล้วถ้าเกิดอย่าง Poll EV หรือว่า Mentimeter ที่ใช้เป็นแบบ รูปแบบที่เป็น cloud word cloud เนี่ยก็จะเห็นด้วยว่า นักเรียนพิมพ์คำไหนที่ซ้ำกันมาแล้วมันก็จะตัวโตตัวอ้วนนะครับนักเรียนก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นคล้ายกันแล้วครูก็อาจจะชวนคุยในเรื่องนั้นๆมากขึ้นก็ได้ นี่คือกิจกรรมที่1ที่ชื่อว่ากิจกรรม1คำ1ภาพ one word or one image นะครับลองนำไปปรับใช้กันดูครับผม
A few moments later.